สวัสดีจ้าทุกคน มาเบิ่งคนขยันเนี่ย เมื่อนั้นถ่ายไป บ่ทันได้ปลูกอยู่เดะค่ะ เฮาก็ไถ ว่ามันออกจากอันอ้อยไปก็ปลูกแล้วเพิ่นว่า เนี่ย ปลูกถั่วค่ะ ถั่วฝักยาว บ่ยากดอกค่ะ เพิ่นว่าดินมันอันนั้นอยู่ ฝนมันตกใส่อะ ดินมันหล่มอยู่ ก็เลยบ่ย่างผ่าดอกเนาะค่ะ เดี๋ยวมันสิแตกของเพิ่น ได้ตั้งนั่งเบิ่ง ฝนตกบางมื้อสองมื้ออะ คนขยันปลูก ปลูกหยังก็งาม <laughs> ปลูกอะไรก็งาม ว่าซั่นเพิ่นว่า บ่แม่นน้อยเด้ค่ะ หลายเติบอยู่เด้ หลายเติบอยู่เด้ค่ะ กำลังขึ้น แต่เบิ่งมาหาหน้า จักหน่อยก็ได้เข้าปุ่ม จักหน่อยก็ขึ้น <laughs> ค่ะ เพราะว่าเพิ่นสิปลูกบ่ได้ดนเนาะ มันก็งาม จักหน่อยก็ใส่ปุ๋ยค่ะ พอขึ้นมาก็ใส่ปุ๋ยเนาะค่ะ มาหาเล่นเลยถือโอกาสเฮ็ดคลิป เดี๋ยวคอยดูมาคราวหน้า สิได้เป็นพุ่มหรือส่ำใด หรือสิได้ขึ้นค้างแล้ว อาทิตย์หนึ่งมาเทื่อหนึ่งเลยเนี่ย สิมาเดินเล่นอาทิตย์หนึ่งมาเทื่อหนึ่งเลยค่ะ แต่มาวันนี้อากาศครึ้ม เอาฝนสิตกคือใดบ่ค่ะ เสียงฟ้าร้อง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ